รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด Subscribe ข่าวช่อง 8
เขามีพรบกีฬามวยกำกับเอาไว้อยู่
อืม
ถ้าล้มมวยเนี่ยท่านผู้ชมคดีอาญาติดคุกนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เสร็จครับมันมีประเด็นเกิดขึ้นมาเมื่อวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมาศึกเพชรยินดีครับฟ้าวันใหม่ครับขึ้นชกนะ3ยกที่ผ่านไปเนี่ยโอ้คะแนน ลิ่วเลยฮะ คุมเชิงมาได้ดีตลอดครับแต่ยกปัญหาคือยกที่4เขาบอกว่าโดนศอกถักถากครับแต่ฟ้าวันใหม่ลงไปร่วงนอนกอง กลางเวทีแบบนี้เขาบอกว่าไฟเนี่ยมันเป็นไฟที่ล้มมวยครับ
เออเพราะมันดูปลอมถ้าโดนแค่ถักถามไม่น่าจะล้มได้ไง
ถาก ท่านผู้ชมดูคลิปนี้ก่อนครับว่ายก4เกิดอะไรขึ้นครับเชิญชมครับ
ค่ะ
ว่าวงในเนี่ยเริ่มจะมั่นใจนะครับว่าจะทำได้ดีกว่าทางด้านของหลานยะโมพยายาม
ครับ นี่โอ้โหฟันยังนี่เลยครับคนละโอ้ รามาสูนขว้างขวานี่คนละศอกเลยนะครับแต่ว่าโอ้โห หลานย่าโมนี่แม่นกว่านะครับจนกระทั่งฟ้าวันใหม่เรียบร้อยในยกที่สี่
เห็นไหมฮะ ศอกขวานะครับ คือเกมวันนั้นเนี่ยหลานย่าโมววัฒนะเจอกับฟ้าวันใหม่ชอไทยเศษ3ยกเนี่ยนะฟ้าวันใหม่เหนือกว่าครับแต่ยก4เนี่ยศอกของหลานย่าโมเนี่ยตีศอกเข้ามานะเสยศอกเข้าไปเนี่ยแต่โดนแบบถักๆนะโดนถักๆเท่านั้นเองทีมงานขออีกทีนะฮะ จังหวะที่โดนศอกถักๆเนี่ยเป็นยังไงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกทีหนึ่ง ว่าโดนหรือไม่โดนหรือว่าโดนถักๆจริงๆอย่างที่เขาว่ากัน
ค่ะ
ดูนะนี่
นี่เลยครับคนละ
อย่างนี้ฮะ
รามาสูนขว้างขวานี่คนละ
อืม
แล้วก็ร่วงลงไปเป็นนกปีกหักเลยฮะนี่ช็อตนี้นี่
ศอกเลยนะครับแต่ว่าโอ้โห หลานย่าโมนี่แม่นกว่านะครับ
เห็นไหมเหมือนจะถักๆออกไปครับแล้วก็ล้มแล้วก็แพ้น็อกไปเลยครับ
กรรมการไม่ต้องนับเลย
คือหลายคนบอกไม่ค่อยเนียนใช่ไหม
นี่เลยครับปัก
ทุกคนมองบอกว่างานนี้
อืม ค่ะ
มีงานแน่นอนมวยล้มต้มคนดูครับพี่เลี้ยงเซียนมวยนะครับบอกว่าเป็นไปไม่ได้โดนบริเวณแถวๆหัวไหล่แบบนี้ สังเวียนนะครับอยู่ที่เวทีมวยชั่วคราวลานกีฬาอบจ.บุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ หลังจบเกมครับเสี่ยโบ๊ทแน่นอนครับคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์โปรโมเตอร์นะครับแล้วก็เป็น หัวหน้าของฟ้าวันใหม่ นี่ครับเสี่ยโบ๊ทนี่ก็โทรไปคุยนะครับบอกว่าล้มเปล่าพูดมาตรงๆ เจ้าตัวนะฮะในวันนั้นนะฟ้าวันใหม่บอกว่าผมไม่ได้ล้มมวย หลังจากนั้นวันที่10ตุลาคมนะครับหลังจากที่ไฟต์ต่อยจบไปแล้วต่อยจบวันที่8ตุลาคม10ตุลาคมครับประมาณ3ทุ่มเสี่ยโบ๊ทแกไลฟ์สดแถลงเรื่องนี้เลยนะครับแกคงไปสืบมาแล้วประมาณ 2-3 วันแกรู้มาครับคนในวงการมวยเขารู้อยู่แล้วครับเขาถึงกันอยู่แล้วเสี่ยโบ๊ทบอกว่ามีคนฮะเสนอเงิน 500,000 บาทให้ฟ้าวันใหม่เนี่ยล้มมวยมวยล้มต้มคนดูโอนมัดจำไปแล้วครับ 30,000 บาททางบัญชีน้าเขยของฟ้าวันใหม่ถ้าล้มสำเร็จจบงานเนี่ยมารับอีก 470,000 ซึ่งการตรวจสอบหลักฐานครับเสี่ยโบ๊ทบอกว่าบัญชีธนาคารเงินผิดปกติถูกโอนเข้าบัญชี 10,000 บาทแล้วเงิน 10,000 บาทก้อนนี้ถูกถอนเอาไปแทงพนันมวยฝั่งตรงกันข้าม จนกระทั่งนะครับนะฮะมันจำนวนด้วยหลักฐานไงท่านผู้ชมเพราะเสี่ยแกก็อยู่ในวงการมวยถูกไหมครับฟ้าวันใหม่หนีไปไหนต่อไม่ได้ครับหลังพิงฝาแล้วสุดท้ายยอมคายออกมาสารภาพออกมาบอกว่าผมล้มจริงๆมีเจ้าของฟาร์มควายในจังหวัดนครนายกเป็นคนว่าจ้างลองฟังเสี่ยโบ๊ทไลฟ์สดดูครับ
ผมโทรไปถามมันบอกว่า มึงล้มมวยใช่ไหม อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนั่นแหละ นะครับ ในสายผมเนี่ยผมบอกว่าถ้ามึงไม่รับ มึงเจอหนักแน่เงิน30,000ทำลายชีวิตมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วหลังจากชกเสร็จติดต่อไม่ได้ครับ ติดต่อผู้จ้างวานไม่ได้ครับ อีก 470,000มึงไปตามหาเอาเองแล้วมึงก็ไปอยู่ด้วยกันในคุกเจ้าของฟาร์มควายที่นครนายก เขาอ้างว่าคนคนนี้คือคนที่จ้างวานเขา ไม่ใช่มวยล้มต้มคนดู
คือถ้าโดนเต็มๆเนี่ยถ้าศอกนะ ศอกโดนเต็มๆเนี่ยหลานยาโมถ้าปล่อยศอกเข้าไปโดนเต็มๆแล้วน็อกเนี่ยมันอาจจะไม่ค้านสายตาเซียนมวยถูกไหมครับแต่นี่โดนถากๆนะมันไม่เนียนไงฮะทุกคนเขาก็เลยรู้วันนี้เองครับคุณเสมอเหล่าแช่มท่านเป็นรองนายกเทศบาลเขาบางแกลกอำเภอหนองฉางที่จังหวัดอุทัยธานีเป็นคนดูแลค่ายมวยที่ฟ้าวันใหม่เนี่ยเขาซ้อมอยู่แล้วก็วันนี้ครับคุณอำนาจรื่นเริงคนนี้หลายคนแฟนมวยรู้จักกันดีเป็นอดีตแชมป์โลกของสหพันธ์มวยนานาชาติในรุ่นฟลายเวทแล้วก็เป็นครูซ้อมมวยกับฟ้าวันใหม่แล้วก็ยังมีนักมวยในค่ายครับเขาไปโรงพักนะฮะไปพบกับตำรวจครับไปเป็นพยานนะแล้วนักมวยในค่ายนะครับที่เป็นเพื่อนกับฟ้าวันใหม่เนี่ยก็ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมทุกคนบอกว่างานนี้บอกกับตำรวจนะฟ้าวันใหม่ล้มมวยจริงๆวันนี้คุณอำนาจรื่นเริงนะซึ่งเป็นครูซ้อมเนี่ยครูเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วครับบอกว่าจากการเตะต่อยของฟ้าวันใหม่เนี่ย วันนั้นเนี่ยมันไม่เป็นไปตามแท็กติกที่วางเอาไว้
ค่ะ
ตามแผนอะไรต่างๆไว้ฟ้าวันใหม่ไม่ทำตามและการชกในวันนั้นเนี่ย3 ยกเรากินขาดพอยก4ไม่ถึงนาทีฟ้าวันใหม่นะเดินสุ่ม4สุ่ม5เข้าไปแล้วก็โดนศอกแบบเนี้ยเหมือนโดนลมโดนถากๆนะจู่ๆก็นอนกองลงไปเหมือนนกร่วงปีกหักแบบเนี้ยเหมือนไก่โดนตีคอเนี่ย ซึ่งเขายอมรับแล้วนะครับคุณอำนาจรื่นเริงบอกว่าฟ้าวันใหม่ยอมรับแล้วว่าล้มมวยจริงแต่ว่าที่ต้องล้มเนี่ยเนื่องจากว่าถูกผู้จ้างวานนั้นบอกว่าถ้าไม่ทำตามจะฆ่าทิ้งลองฟังคุณอำนาจรื่นเริงดูครับ
เขาก็ไปเดินเข้าไปนั่นก็งัดศอกมาแต่ศอกนั้นน่ะมันไม่โดนอะไรเลยมันเหมือนก็โดนลมอ่ะเฉียวไปอ่ะ
ครับผม อ่าครับผม
แต่เขาลงไปชักเหมือนไก่โดนตีคออ่ะ
เออ
เขาชักแบบน่ากลัวมากบางทีผมไม่ยืนช็อกเลยตัวผมเองอ่ะ
ผิด ผิดสายตาเราแล้วว่างั้น
ผิดแน่นอน
ครับผม
ตัวผมเองอ่ะผมยืนตรงข้างสนามผมยังช็อกเลยนะครับผมยังอึ้งเลยเขาเผยมาหมดนะครับเผยมาหมดว่าเขารับเงินมามีคนมาจ้างเขาแล้วก็มาที่เนี่ยคนนั้นมาจ่ายมานัดคุยเอาที่โรงพักนี้เลยแล้วก็ขู่เขาว่าจะฆ่าเขา
อืม ครับผม โอ
นะครับขู่น้องมันว่าจะฆ่ามันถ้าไม่ทำกูจะฆ่ามึงอะไรประมาณนี้ครับ
้ อืม อืม
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรื่องนี้ไปที่สภ.เขาบางแกลกนะครับเพราะเขาแจ้งความนะครับพนักงานสอบสวนตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับ2ฝ่ายครับก็คือคนว่าจ้างและก็นักมวยที่รับเงินมานั่นก็คือฟ้าวันใหม่ ล่าสุดมีรายงานข่าวแจ้งเข้ามานะครับเจ้าของฟาร์มควายนะครับซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าค่ายมวยที่เป็นคนจ้างวานให้ฟ้าวันใหม่เนี่ยล้มมวยหนีแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับกีฬามวยเนี่ยมีพรบกำกับอยู่นะครับคดีนี้เองเนี่ยทนายภูมิโพสต์ถึงประเด็นนี้ว่าล้มมวยเท่ากับติดคุกทั้งคนจ้างและนักมวยถ้ามีการสอบสวนนะครับว่ามีความผิดจริงอันนี้คดีอาญานะครับโทษตามพรบกีฬามวยพุทธศักราช 2542 คุกไม่เกิน 5 ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง